คุณนะคะ นะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่เล็กมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาผลไม้นะคะ น้องนุ่นในวันนี้นะคะ พี่เล็กจ๋านะคะ ก็ขอให้พี่เล็กและครอบครัวนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมหวังทุกประการเลยนะคะ พี่เล็กจ๋า ขอบพระคุณพี่เล็กเป็นอย่างสูงเลยนะคะ เพราะว่าไปที ตะกร้าใหญ่เลยพี่เล็ก สองเข่งใหญ่ๆ ไม่ต้องเท ขอบคุณนะคะ นะคะ พี่เล็กจ๋า ขอบคุณพี่เล็กเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาน้องนุ่นนะคะ วันนี้ ออเดอร์ทั้งเปิดร้านแล้วก็ปิดร้านนะคะ ให้กับน้องนุ่นนะคะ พี่เล็กจ๋า <laughs> เลือกกินแตงโมก่อน เลือกกินแตงโมก่อน เพิ่งเลิกงานมานะคะ เพิ่งเลิกงานมาก็ได้กินผลไม้หวานๆเลยน้องนุ่น ขอบพระคุณพี่เล็กมากๆเลยนะคะ พี่เล็กค่ะ สาธุบุญกับพี่เล็กด้วยนะคะ นะคะ ขอให้กิจการของพี่เล็กนะคะ ปังๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเนาะพี่เล็กเนาะ ค้าขายร่ำรวยนะคะพี่เล็ก <laughs> ค้าขายหมานๆเนาะนะคะ ขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยจ้า อร่อยไหมนอนอ อร่อยเลย วันนี้เลิกงานมาก็ได้กินผลไม้เลยนะคะ ขอบคุณพี่เล็กเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ฟักทอง ฟักทองหลุดออกจากปาก ขอบคุณนะคะ นะคะ ขอบคุณพี่เล็กเป็นอย่างสูงเลยนะคะ เดี๋ยวน้องขวัญก็จะขออนุญาตจบคลิปนะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากแม่ๆ พี่ๆ คุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆ ท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพังน้องนุ่นนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ของเราด้วยนะคะ แม่ๆ จ๋านะคะ วันนี้ต้องก็ขอบพระคุณพี่เล็กเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาน้องนุ่นของเรานะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ น้องนุ่นก็ยังกินไปเรื่อยๆ เนาะนะคะ แม่ๆ จ๋านะคะ ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ